รปภ.เกือบมารวบ น้ำชาวาดลวดลายกลางสนามบิน ฌอห์ณ จินดาโชติขั้นถาม ไม่ผ่านตม.ป่ะเนี่ย นักร้องนักแสดงสาวอย่างน้ำชา ชีรณัฐครับ รปภ.เกือบมารวบตัวซะแล้วครับ หลังเล่นจัดกลางสนามบิน ทำเอาเพื่อนในวงการบันเทิงครับ เห็นคลิปแล้วถึงกับแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว หลังกระแสสุดฮอตครับ เอ็ม วี kill this love ของ Blackpink ครับ ทำสถิติยอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิว เร็วที่สุดใช้เวลา สอง วันกว่า โลกโซเชียลครับแห่คัฟเวอร์กัน รวมทั้งสาวน้ำชาครับอยู่ระหว่างการเดินทาง ก็อดใจไม่ไหวจัดซะหน่อยกลางสนามบินเลย โดยสาวน้ำชาครับโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า Welcome to Blackpink Thailand เต้นกลางสนามบินกันไปเลย เอาไงเอาไง รปภ.รปภ.เกือบมีรปภ.มารวบออกไป ต้องเต้นเพลงเขาต้อนรับเขาซะหน่อยนะ Hashtag Blackpink in Thai Area Hashtag สมุย Trip and the Gang Hashtag หาจังหวะเต้นไม่ได้สักที เอาที่นี่แหละ Hashtag ทำไมเราเต้นแล้วมันดูเซ็กซี่วะ โดยงานนี้ครับมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า สุดยอด โอ้ยโอ้ยชอบชอบเต้นพริ้วสวยมาก ฌอห์ณ จินดาโชติครับ พระเอกหนุ่มถึงขั้นถามว่า นี่ไม่ผ่านตม.ป่ะเนี่ย บางกระแสครับว่าต้อนรับสมาชิกใหม่ Blackpink ขณะที่ก็มีคนถึงขั้นแซวว่าบ้าใช้ได้เลยน้อง ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ